มีฝีมือ มีผลงาน มีความรู้ มีการพัฒนา นั่นแหละ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
คนนี้น้อง แนะนำตัวเองเลยนะ ซึ่งเป็นอสมใหม่เข้ามา มีความต้องการที่อยากจะเข้ามาทำงาน ในด้านของการบริการด้านสุขภาพ
เลี้ยงละเข้ามาเคียงซอง แล้วพี่จะขอปลอบน้อง ฮ่าให้เด็กฮ่า ฮ่า
วันนี้ลูกจะไปกับแม่หรือเปล่าลูก
หนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วคะว่าหนูไม่มีทางทำงานอย่างนั้นแน่นอน ผู้หญิงสวยๆอย่างหนูเนี่ย ต้องทำงานดีๆ สบายๆเท่านั้น
ทำไม วันๆก็เอาแต่แต่งตัวอย่างนี้ล่ะลูก
แม่อย่ามายุ่งกับชีวิตหนูได้ไหม
ทำไมไม่หัดทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์บ้างล่ะลูก
ออกไปจากห้องหนูได้แล้ว
เหนื่อยจริง
เดี๋ยวพี่ไปรับยานะ หมอสั่งยาให้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หายไวๆนะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ้าวสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะหมอ หลังจากที่พอเราลงทำแผนที่แล้วเนี่ยนะ แล้วก็ชาวบ้านก็ ให้ความ ยอมรับเรามากขึ้นนะ ก็ดีขึ้น
ไม่เหมือน
น่าจะดีนะช่วงนี้
ครับไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเลยนะ ที่เราทำงานผ่านมาดู พวกเราจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรเลย แต่ปัจจุบันเนี้ยดูอสมเนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาชุมชนขึ้นมาเยอะ ทำให้พวกเราเนี่ยน่าภาคภูมิใจนะ
รับรองคืนนี้มันสุดๆ บ๊ายบาย แย่จังตังหมดละ วันนี้หนูยอมไปทำงานกับแม่สักวันก็ได้
ยาย ยาย ไป ภาชนะความตีช่วยความหน่อยน้ำไม่ขังภาชนะ จ้าเดี๋ยวจะเกิดยุงค่ะ
ทำไมต้องมาทำอะไรลำบากอย่างนี้ด้วยเนี่ย
คนอื่นเขาลำบากกว่าเราอีกเยอะนะลูก เราเป็นอสมเราต้องมาทำหน้าที่อย่างนี้แหละลูกลงพื้นที่ ไม่เบื่อ
ตื่นเต้น
รู้ว่าจะมาตื่นเต้นเนี่ย
ลำบากอย่างนี้อุตส่าห์มากันอีกนะ โอ้
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง
ขอบคุณมากครับนะ
ความดันมัน ความดัน ดี ดี น่าจะบวมไปเลย แล้วเลี้ยงแล้วเข้ามาเคียงซอง แล้วพี่จะขอปลอบน้อง ให้เด็ก คนลองแม่ว่า ไม่ลองไม่ลองแล้วขอให้คนลองแม่
ไหนลองลำสิ ได้
ไป
มาแล้ว
จะเมื่อ เวลาละเวลาเย็นเอ่ยเอ่ยเวลาเอ่ยเย็นเอ่ย ร้องไม่ร้องแล้วก็ให้คนลองแม่ว่า ไม่ร้องไม่ร้องแล้วก็ให้คนลองแม่ว่า
เหนื่อยละ
เราไปเสมอเวลาละเวลาเย็นเอ่ยเอ่ย
แม่
ว่าไงลูก
ถ้าเป็นอสมอะต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
มาอย่างนี้ก็ดี
จากไม่เคยมาบีบมานวดให้แต่เดี๋ยวนี้มาบีบมานวดให้
เขาเก่งไหมครับ เขาเก่งไหมคุณยายเขาเก่งไหมทีมงานที่มาดูแลเนาะ
เขาเก่งเลย เขาเก่ง
คน ค้น คิด ทำได้ สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย